ประสบการณ์กรรมของผู้ปฏิบัติธรรม พระบัวเฮียว พระญวนแก้กรรม จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่3วิปัสสนากรรมฐาน แก้กรรมได้อย่างไร กรรมเก่าต้องใช้หนี้ทั้งนั้น แต่เรื่องใหม่นี่เราคงไม่ทำกันอีก คนที่สร้างกรรมไว้แล้ว เมื่อสำนึกได้ เมื่อรับผิด ก็ต้องยอมรับใช้กรรม ไม่มีอะไรจะแก้ได้ ต้องใช้ทั้งนั้น ต้องใช้กรรม ไม่ใช่บุญบาปจะล้างกันได้นะ เราทำบุญไปแล้ว ล้างบาปที่ทำไว้คงไม่ได้ เป็นกฎตายตัว บุญไปตามบุญ บาปไปตามบาป น้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้ ต้องแก้อย่างไรล่ะ วันนี้อาตมาจะเล่าให้โยมฟังสักเรื่องหนึ่ง เรื่องของพระญวน พระญวนมาแก้กรรมที่นี่ โดยที่ไม่รู้จักอาตมาเลยนะ เขาคงมีบุญร่วมกันมา เมื่อชาติก่อนคงจะมาแก้กรรมกันที่นี่ เพราะวัดนี้เก่าแก่จริงๆนะ นายบัวเฮียวเป็นชาวยวน เดิมทำงานรับจ้างฆ่าวัวฆ่าหมู อยู่ทางจังหวัดสกลนครอะไรนี่แหละ จำไม่ค่อยได้ ก็รับจ้างฆ่าวัวฆ่าควาย เงินเดือนนั้นก็ไม่พอ เงินที่จะเลี้ยงชีพก็มีไม่พอ ไปอยู่กับเฒ่าแก่คนจีน รับจ้างฆ่าหมูต่อไป ฆ่าวันละ 4-5 ตัว บอกว่าทางภาคอีสาน ถ้ามีงานก็ต้องฆ่าวัวก่อน เขาเล่าให้อาตมาฟัง วันหนึ่ง เขาจะถึงบุญกุศล จะหมดเวรหมดกรรมของเขา เขาเดินกลับไปที่พัก ก็ไปเจอพระธุดงค์องค์หนึ่ง ปักกลดอยู่ เขาไม่เคยมีศรัทธากับพระแต่ประการใด วันนั้นเห็นพระธุดงค์ก็นึกเลื่อมใส อยากจะไปไหว้ เมื่อไปถึงแล้วก็ไปกราบพระธุดงค์ ตักน้ำถวายท่าน พระธุดงค์องค์นั้นถามว่า คุณชื่ออะไร มีอาชีพการงานอะไร บัวเหียวก็เล่าถวายทุกประการ พระท่านคงสงสารว่ามีอาชีพฆ่าวัว ฆ่าควาย ฆ่าหมู ท่านก็เลยแสดงธรรมให้ฟัง ชี้ให้เห็นข้อผิดข้อถูก ชี้บุญบาป บัวเหียวก็ซึ้งในพระธรรม พระท่านก็แนะนำว่า ไปหาอาชีพอย่างอื่นเถิด เป็นบาปเป็นกรรมเหลือเกินนะ ถ้าเชื่อก็ควรปฏิบัติตาม บัวเหียวเล่าว่า นึกเลื่อมใสพระธุดงค์องค์นี้มาก ไม่เคยไหว้พระ ไม่เคยเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เดิม อาตมาก็ไม่ได้ถามว่าท่านนับถือศาสนาอะไรมาแต่เดิมที ก็กลับไปบ้านนอนไม่หลับ คืนนั้นฆ่าหมูไม่ลง ต้องแข็งใจฆ่าไปอีกสักคืน รุ่งเช้าขอลาออกจากเถ้าแก่ ไปบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา บวชแล้วศึกษาเรื่องวิปัสสนา เดินธุดงค์ไปตามสภาพ10 กว่าปี แล้วเจริญอาปานสติ พุทหายใจเข้า โธหายใจออก ทำมาโดยมีสมาธิคร่าวๆ ดิ่งเข้าไปโดยเอกคตา เวลานั่งจะเห็นหมู เห็นวัว เห็นควาย ที่เคยฆ่า มันทำให้สำนึกสมัญญาในจิตใจ เศร้าหมองตลอดเวลา ไม่สามารถจะแก้ได้เลย แล้วท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆ ไปภาคอีสานจนกระทั่งเชียงใหม่ ถ้ำเชียงดาวท่านก็ไป เจอพระอาจารย์องค์โน้นองค์นี้108,000 ประการ ในที่สุดมาปรากฏอยู่ภาคอีสาน จะเป็นสกลนครหรือหนองคายหรือจังหวัดใดก็ไม่ทราบ ขอเดินธุดงค์มาเรื่อยๆ วันหนึ่ง ท่านเกิดนั่งสมาธิ เกิดนิมิตขึ้นมา จิตสบายก็นิมิตว่า นี่คุณจะแก้กรรมเอาไหม ที่คุณทำบาปทำกรรม คุณยังแก้กรรมไม่ได้เลย ทำไมจะแก้กรรมไม่ได้ ถามตามนิมิต นิมิตก็เปิดฉากขึ้นมาว่า วันที่ 16 เขาจะเปิดอบรมนักศึกษากันที่วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี แล้วฉากที่สองก็เปิดออกมา รูปร่างวัดเป็นอย่างนี้ ให้เดินทางมาโดยด่วน แล้วพระคุณเจ้าจะแก้กรรมได้ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานดังที่กล่าวเอาไว้แล้ว แล้วรูปร่างสมภารจะเป็นอย่างนี้ ว่าอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ดลบันดาลให้อีกประการหนึ่ง ท่านเลยมาหวนนึกถึง เอ วัดอัมพวันอยู่ที่ไหน สิงห์บุรีก็ไม่เคยไป นี่เดินธุดงค์ไม่เคยเดินผ่านทางภาคกลางนี้เลย ไปแต่ภาคอีสาน ภาคใต้ และภาคเหนือ ส่วนใหญ่นี้เราคำนวณได้ว่า พระกรรมฐานที่เชี่ยวชาญจริงๆ มีสองภาค คือภาคเหนือและภาคอีสาน ภาคกลางนี่ ภาคหัวหมอ พระหัวหมอไม่ใช่พระวิปัสสนานี่ อาตมานึกเอาเอง รุ่งเช้าท่านก็บิณฑบาตฉันเสร็จแล้วมุ่งตรงมาวัดอัมพวัน ถามเขาเรื่อยมาจากนครราชสีมามาที่สระบุรี เดินเรื่อยมาไม่ขึ้นรถ มืดที่ไหนปักกรดนอนที่นั่น เช้าต่อมาเรื่อยๆก็นับได้3 วัน มาถึงที่วัดอัมพวันนี้ มาถึงก็มานมัสการอาตมา เล่าเหตุการณ์ให้ฟังยังไม่ได้เล่าละเอียดบอกเพียงว่าผมมีนิมิตมาถึงวัดนี้ว่าจะมีการอบรมนักศึกษาจริงหรือไม่ อาตมาก็ตอบไปว่าจริง นี่เตรียมแล้วปักกรดแล้วรอนักศึกษามาถึงวันมะรืนนี้ พระบัวเฮียวมาถึงที่นี่ก่อนกำหนดที่นักศึกษาจะเข้าในวัดนี้เป็นเวลา3 วัน ท่านก็ปักกรดตรงที่มีศาลพระภูมิ เดิมทีตรงนี้เป็นต้นสัตบรรณสูง20 วา อีกต้นเป็นต้นพิกุลที่เทวดาเคยมาสอนแม่ชีสวดมนต์ หลวงสมานวรรณกิจ อดีตอธิบดีกรมป่าไม้ท่านบอกว่า มีต้นสัตบรรณต้นสูงมากแล้วมีมะม่วงอยู่4 แถว ในพิธีเปิดการอบรมนักศึกษา ได้นิมนต์พระเถรานุเถระผู้ใหญ่ มีอธิบดีสมรเทพสิทธาแล้วยังมีนายอภัยจันทวิมล สมัยก่อนเป็นอะไรไม่ทราบก็เชิญมาในพิธีนี้เหมือนกัน พระบัวเฮียวมาถึงนี่ก็เล่าให้อาตมาฟังว่า ท่านนิมิตว่าจะมาแก้กรรมที่นี่ แต่ยังไม่เล่ารายละเอียดว่าท่านทำบาปทำกรรมอะไรนะ เพียงแต่ว่าจะมาแก้กรรม จะแก้อย่างไรก็ไม่ทราบท่านก็ขอรับกรรมฐาน อาตมาก็ให้แนวสติปัฏฐานสี่ บอกว่าพุทโธก็ดีแต่ใช้สติแทรกเข้าไป บอกให้ท่านตั้งสติปัฏฐานสี่ท่านก็เข้าใจ ก็เริ่มปฏิบัติที่กุฏิหลังเล็ก แล้วให้ท่านอยู่บนกุฏิ พอนั่งปฏิบัติได้คืนนั้นผ่านไปเข้าสู่คืนที่สอง มาแล้วเริ่มแสดงอภินิหาร สติดีเข้ากำหนดเวทนาเข้า ตอนที่ท่านเดินธุดงค์นั้นท่านเล่าให้อาตมาฟังว่า ไม่เคยกำหนดเวทนา ปวดเมื่อยก็ทนเอาเฉยๆพุทหายใจเข้า โธหายใจออก ท่านว่าอย่างนี้แล้วก็ดิ่งไป แต่ไม่มีสติ ท่านว่าสติไม่มี ใช้สติปัฏฐานสี่ขันธ์ห้ารูปนามเป็นอารมณ์เพิ่มขึ้น แต่ก็นั่งตรงกลด เดินจงกรมขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอท่านก็ใช้สติกำหนด คืนที่สองแสดงอภินิหารแล้ว คือร้องเป็นหมู เป็นวัว เป็นควาย ร้องออกมาหมดเลย ร้องมาชนเสากุฏิ แล้วชนเสาต้นสัตบรรณ หัวร้างข้างแตก เลือดไหลออกมา ไหลมาก ไหลใหญ่เลย แล้วทีนี้ก็มัดเป็นหมู นอนงอเป็นหมู นอนร้องอีดอีด ร้องอย่างหมูเลย แล้วก็เลือดไหล เห็นกันหลายองค์ พอดีนักศึกษาเข้ามา แล้วก็มายืนดูเป็นกลุ่มเป็นก้อน พวกอาจารย์สมเด็จด้วย ตอนนั้นยังเป็นนักศึกษา ก็ยืนดูแล้วก็ท้อใจ คิดในใจว่า โอ้ พระปฏิบัติเป็นอย่างนี้ ไม่เอาแล้ว เราเสียภาพพจน์เสียแล้ว อาตมาก็ยังไม่ทันรู้ เขาก็เลยตามหมอมาตรวจ หมอบอกว่าหัวใจดี ความดันก็ปกติ ไม่มีโรค หมอบอกว่าไม่เป็นอะไร นักศึกษาก็ตกลงกันว่า นั่งวิปัสสนาเป็นอย่างนี้ น่ากลัว บอกไม่เอาแล้ว จะกลับบ้าน พอดีอาจารย์วิสารมาถึงก็ห้ามเอาไว้ว่า ยังกลับไม่ได้ ต้องประชุมชี้แจงให้เข้าใจ นี่เป็นการเสียภาพพจน์ไปเหมือนกัน คืนต่อมา นักศึกษาเข้ามาประชุม รับกรรมฐานไปก็นั่งปฏิบัติ พระองค์นี้แสดงอีกแล้ว วิ่งมาตรงนี้อีกแล้ว ที่ต้นสัตบรรณ วิ่งชนเลย เอาศีรษะชน ถอยหลังไป ถอยหลังมา จีวรสบงขาดหมด แล้วก็ร้องเป็นวัว ร้องเป็นควาย เลือดไหลเป็นกองกองเลย เลือดไหลออกมาเป็นกระโถน คอเป็นแผล เลือดออกมาทางตาบ้าง ทางหูบ้าง เลือดออกทางปาก อาเจียนออกมาบ้าง แล้วถ่ายอุจจาระเป็นเลือด ตลอด3 คืน 3 วันไม่ได้นอน อาตมาไปดู ดูท่านแล้วก็บอกว่า บัวเฮียว ตั้งสติ กำหนดเวทนาให้ได้ ปวดหนอ ปวดหนอ ปวดหนอนี้กำหนดไป กำหนดใหญ่เลย พอได้สติกำหนดไป วันที่4 วันที่5 ลุกนั่งได้แล้ว ลุกนั่งได้ก็เจริญสมาธิ เจริญสติปัฏฐาน4 เข้าพละสมาบัติได้ทันที พอเข้าพละสมาบัติออกมาก็เล่าถวายอาตมาถึง3 ชั่วโมง บอกว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อขอรับ ผมจะเล่าเหตุการณ์ของผมถวาย ผมเป็นยวนครับ ไม่ใช่คนไทย แล้วก็เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนอวสานตามที่อาตมาได้เล่าผ่านไปแล้ว เล่าว่าได้ไปฆ่าวัวฆ่าควาย นี่เป็นกรรมต้องใช้ พอได้สติขึ้นกำหนดเวทนา เพราะฉะนั้นโยมอย่าทิ้งเวทนานะ บางคนไปฆ่าผักฆ่าปลามา ปวดแข้งปวดขา มีนักศึกษาเคยมาที่นี่ เวลาปฏิบัติบอกปวดจะตายแล้วเจ้าค่ะ รู้สึกจะอยู่อุดรธานี เขามาเรียนวิทยาลัยครูอยู่ที่อยุธยา เดี๋ยวนี้สำเร็จไปแล้ว บอกให้กำหนดเวทนา กำหนดหนักเข้า เคยไปหักขาเขียดขากบตอนเด็กๆ เอามาทำอย่างนั้น เขาเล่าละเอียด พอรู้เรื่องว่าตัวเองทำอะไรมา ก็กำหนดเวทนา แผ่เมตตาแล้วหายทันที แล้วก็ไม่ปวดแข้งปวดขาอีก แล้วก็เล่าย้อนมาถึงพระบัวเฮียว พอท่านได้สติดี บอกว่าผมนี่ปฏิบัติมา10 ปี แก้กรรมอะไรมิได้เลย ก็นั่งนิ่งไปเฉยๆ และไม่รู้เวทนาในเวทนา ท่านบอกว่า ผมทราบแล้วครับ ว่าเวทนาในเวทนาคืออะไร เราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราต้องทรมานอย่างนี้แหละ พอได้สมาธิ ได้พละสมาบัติ แผลไม่มีที่คอนี่ เลือดหายไป และศีรษะที่เป็นแผลก็หายไปทันที มันเป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกัน เลยในที่สุดก็เข้าพละสมาบัติได้ วันสุดท้ายพวกนักศึกษาเห็นว่า อ้อ กรรมฐานแก้กรรมได้จริงๆนะ ท่านสามารถจะบรรยายให้เห็นภาพอย่างสวยงาม ตั้งแต่ต้นจนอวสาน ทำให้นักศึกษาต้องตื่นเต้นในเรื่องการปฏิบัติธรรม พระบัวเฮียวก็มาทำเป็นตัวอย่าง ทำให้นักศึกษาดู ให้ได้ทราบว่าวิปัสสนาสามารถแก้กรรมได้ โดยวิธีรับใช้กรรม โดยที่เอาหัวไปชนโน่นชนนี่ อันนี้ขอเจริญพรว่า เวทนาสำคัญมากนะ จับให้ได้ กำหนดให้ได้ บางครั้งมันเป็นกรรมที่ตัวเราทำไว้ เราทำไว้กับเขา กำหนดไว้ให้ได้ เราจะทำให้หายโดยใช้สติสัมปชัญญะ โดยสติปัฏฐานสี่ และการกำหนดอย่างนี้ พระบัวเฮียวลากลับไปถึงบ้าน ชวนญาติโยมไปสร้างวัด ญาตินุ่งขาวห่มขาว ปฏิบัติธรรม เจริญสติปัฏฐานสี่ ท่านก็เลยเลิกใช้พุทโธ ใช้เวทนากำหนดเป็นการใหญ่ เป็นการแก้กรรม แก้เวทนา ทุกขเวทนา สิ่งที่เราทำไว้มันทรมานเหลือเกิน คือเวทนา เราจะรับรู้กฎแห่งกรรมจากคำว่าเวทนาตัวนี้ ถ้าคนไหนไม่ทนต่อเวทนากำหนดไม่ได้ จะมีกฎแห่งกรรมที่เราไปทำเขาไว้ อย่าไปหนีเวทนา หนีไม่ได้เลยนะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พระบัวเฮียวก็พาญาติโยมมาอีก 2-3 คันรถบัส อาตมาก็รับเลี้ยง พักที่วัดนี้1 คืน แล้วก็พาโยมมาดูว่าแก้กรรมได้ที่ไหน ก็มาดูที่ต้นสัตบันให้ญาติโยมดู มาชี้ที่พระบัวเฮียวมาปรากฏตรงนั้น แล้วกลับไปหายเงียบอยู่ได้สัก1 ปี ญาติโยมชุดนั้นก็มาที่นี่ บอกอยากจะกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า พระบัวเฮียวของฉันสร้างวัดเสร็จแล้ว สอนเรียบร้อยดีมาก มีตัวแทนแล้ว ท่านหายไปเลย โดยธุดงค์ไปไหนก็ไม่ทราบจนบัดนี้ อาตมาก็พยายามสืบ ก็รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหน ก็รู้ว่าจำวัดแล้ว พระบัวเฮียวที่เป็นยวนเดี๋ยวนี้ไปอยู่ภาคเหนือ อาตมายังไม่ได้ไปพบท่าน แต่รู้ในญาณว่าท่านอยู่ที่ภาคเหนือ แต่ไปเปลี่ยนชื่อไม่ชื่อบัวเฮียว แต่ชื่อจริงของยวนนั้นชื่อบัวเฮียวชัด อย่าลืมกันนะ อย่าทิ้งเวทนา โยมต้องสู้ถึงจะรู้กัน อย่างทหารมาอบรมที่นี่ ไว้หนวดหน่อยเป็นสิบเอก นั่งไปนั่งมาบอกกำหนดเวทนา จะลุกไปลุกมาทำไม พอบังคับเข้า นั่งเวทนาได้ก็กำหนดได้ แสดงออกแล้วพร่ำๆ เดินรอบวัดเลย เสียอกเสียใจ อาตมากำลังบรรยาย ก็เรียกหลวงพ่อ หลวงพ่ออธิบายที จับได้แล้ว ผมเคยไปฆ่าเขาหลายศพ มันมาปรากฏในเวทนาทันที เวทนานี่ตัวสำคัญนะ จะบอกวิธีปฏิบัติให้ ปฏิบัติหนักเข้าก็นึกได้ เคยเมาแล้ว พ่อห้ามก็ไม่ฟัง ทะเลาะกับเมีย เตะตกท่อตกใต้ถุนไป เล่าให้อาตมาฟัง อาตมาบอกไม่ว่าง เดี๋ยวไปนอนก่อน รู้จักเวทนา ตัวกรรมที่รู้จักเวทนา คือตัวทุกข์ ถึงรู้ว่าตัวเองทำอะไรเอาไว้ เคยรู้ไหม เคยจำได้ไหม เคยนึกได้หรือไม่ ไปฆ่าเขานี่ตอนหนุ่มๆน่ะ รุ่นเป็นจ่าน่ะ ตอนนี้อายุมากแล้ว ผมลืมไปแล้ว ผมลืมแล้วจริงๆครับหลวงพ่อ แล้วตกท่อตกใต้ถุนไป นี่ผมก็ลืมไปแล้วนะ ว่าผมเมา ผมไม่รู้ จำไม่ได้ แต่มาได้เวทนาที่นี่ กำหนดเวทนาได้ปั๊บ ก็ยังนึกเหตุการณ์ได้ทันทีโดยอัตโนมัติของตน ว่าเคยไปฆ่าเขามา เคยทำอย่างนี้ อาตมาติดต่อตามไปว่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้ปกติดี ไม่เป็นไรเลยนะ มีอีกคนหนึ่ง เคยผ่าเข้าไปอยู่ในกอไผ่ เห็นไหม พอรู้ตัว ตัวทุกข์มันผุดขึ้นมา เห็นกรรมของตัวเองที่ทำออกมา เดินออกไปเลยนะ เดินไปอยู่ในกอไผ่น่ะ อนุศาสนาจารย์ก็กลุ้มอกกลุ้มใจ หลวงพ่อ เขาไม่ตกน้ำตายไปแล้วหรือนี่ คนนี้น่ะ อาตมาบอกว่า เฉยๆ กินข้าวก่อน เดี๋ยวไปตาม อาจจะเจออยู่ในกอไผ่ ต้องผ่าจากกอไผ่ออกมา เห็นไหม ผ่าไปอยู่ในกอไผ่ที่อยู่เหนือสุดเขตบ้านที่พระไปบิณฑบาต เดินไปกลางคืนน่ะ เวลาเขาไม่รู้เขาไปอย่างไร ออกลำบาก ผ่าเข้าไปในกอไผ่ นี้เวรกรรมต้องไปใช้นะ เคยเอาเขาเข้าไปในกอไผ่ มันก็ต้องเข้าไปซี นี่คนลืมนึกถึงกฎแห่งกรรมไม่ได้ เขาไปประสบทุกข์ มีทุกขเวทนา วิปัสสนาสติปัฏฐาน รู้กรรมตอนเวทนา ตอนนั่งสบายเราไม่รู้หรอกว่าทำกรรมอะไรไว้ ขอฝากเทคนิควิธีปฏิบัติเอาไว้ด้วย ถ้าทนต่อเวทนาไม่ได้เลย โยมจะรู้กรรมและใช้กรรมไม่ได้ ต้องตอบปฏิเสธกันเรื่อยๆ ในจากคนนี้บอกหลวงพ่อครับ ผมรู้แล้วผมเสียใจมาก แล้วก็เอาหัวไปชนกับลูกกรงนี้บ้าง เสียใจมาก ตี 4พังประตูไปเลย ข้อกรรมฐานพังเลย นี่เป็นภาพกฎแห่งกรรมต้องระวัง เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินี่บางอย่างมันท้อถอย อย่าม้วนเสื่อหนี เพราะฉะนั้นพวกญาติโยมในระดับวิทยากรที่จะไปสอนเขา เราต้องควบคุมดูแลไว้ก่อนนะ ถ้าคนไหนมีกรรมมาก ต้องควบคุมให้มาก มันถึงแสดงฤทธิ์อย่างนี้ ถ้าคนไม่เคยสร้างกรรมมาไม่เป็นไร ถ้าคนไหนสร้างกรรมมาไว้ในอดีตชาติ หรือในปัจจุบันนี้ ต้องควบคุมให้ดี หนีได้ง่าย ฟุ้งซ่านได้ง่าย บ้าบอคอแตกไปก่อน บ้างก็ไปชนนู่นชนนี่ โดดนั่นโดดนี่ อะไรอย่างนี้ นี่กรรมต้องชดใช้เขาก่อน เพราะฉะนั้น ญาติโยมก็ดี ในฐานะเป็นวิทยากร ต้องควบคุมไว้เลยนะ ถ้าเห็นว่าคนนี้มีกรรมอะไรมา ต้องควบคุมดูแล ที่นี่มีวิธีแก้หลายอย่าง